ผมจะพา ทุกคนไปดูลูกลูกค้อนะครับ ภาษาไทยเรียกว่าอะไรไม่รู้เหมือนกัน ภาษาเมืองเรียกมะก้อ นี่นะครับ นี่ต้นเป็นอย่างนี้ นี่ครับตกเต็มเลยครับ นี่ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะเนี่ยลูกเล็ก เป็นอย่างนี้เห็นไหม นี่คือบนต้น โอ้ ตกเยอะเลย นี่ครับทุกคนดู นี่ครับโอ้ลูกใหญ่ นี่ก็คือสวนแม่นะครับ อันนี้ส่วนข้างหลังก็คุณพ่อไว้ปลูกผัก นี่นะครับ อันนี้น่าจะได้อยู่นะสิบโล สิบโลน่าจะได้อยู่ เนี่ยตกข้างล่างเต็มเลย เดี๋ยวถ่ายไปให้พ่อเฒ่าดู โอ้ตกเยอะเลยอะ เนี่ยตกเต็มเลย เดี๋ยวเก็บไปฝากเขา นี่ นี่ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะเนี่ย มันแค่ร่วงมันแก่แล้วมันก็ร่วงตกลงมาจากต้น อุ้ยโทษทีนะครับเมื่อกี้เพิ่งกินข้าวเสร็จ นี่ครับ โอเค นี่ก็คือลูกค้อนะครับ ภาษาไทยเรียกลูกค้อใช่ไหมเนี่ย <coughs> เดี๋ยวผมจะเอาใส่ถุงแล้วก็เอาไปฝากเพื่อนที่ทำงาน อยู่ที่เซเว่นบ้านถ้ำ เห็นเขาบ่นว่าอยากกิน นี่นะครับบรรยากาศดีครับ ต้นมันจะเป็นแบบนี้ ตอนแรกคิดว่าเป็นต้นปาล์ม ไม่ใช่ เป็นต้นลูกค้อนี่เอง นะเห็นชัดไหม ส่วนอันนี้ก็เป็นต้นอะไรนะ โป๊ยเซียน นี่ นี่ก็คือน้ำบ่อ ลึกไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะ นี่นะครับ ไปแล้วทุกคน ส่วนข้างบนนี่ก็เป็นต้นเสี้ยว ต้นไม้ดอกเสี้ยว นี่ครับ เห็นข้างหลังไหมดอยนางนอน